มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนมรสุมกำลังแรงค่ะ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 นางสาวชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยาคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบจนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ฉบับที่ 6 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 ระบุว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ โดยจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะสำหรับเรือเล็กนะคะ บริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ไว้ด้วย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนะคะ และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่ www.tmd.go.th หรือว่าสายด่วน 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 เวลา 5 นาฬิกาค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ